อยากสูง ก็ต้องเขย่ง อยากเก่งก็ต้องขยัน คำนี้เป็นคำคมแรงบันดาลใจที่พี่มณีฟังครั้งแรก แล้วรู้สึกงง อยากสูงก็ต้องเขย่ง อยากเก่งก็ต้องขยัน ต้องเขย่งยังไง คำว่าเก่งเข้าใจง่ายอยู่นะคะ โอเค วันนี้พี่มานั่งทวน พี่มณีมานั่งทวนประโยชน์นี้แล้ว และเข้าใจ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเข้าใจเหมือนพี่มณีนะคะ แต่ในมุมของพี่มณีเข้าใจว่า ณ เวลานี้ เราทำงานประจำอยู่ เรา มีความขยัน นะคะ แต่ว่าถ้าเผื่อเราไม่มองหา อะไรที่ทำให้ให้เราอยากเก่ง เราต้องขยัน ความขยันในตัวเรามีอยู่แล้วนะคะ แต่บางทีบางครั้งทิศทางในการจะเดินไป จะเขย่งเรายังไม่เข้าใจ วันนี้พี่มณีก็เข้าใจอีกแล้วเหมือนกันว่า เข้าใจคำว่าเขย่งอยากสูงก็ต้องเขย่ง ใช่ค่ะ พี่มณี เข้าใจ เพราะพี่มณีกำลังทำ อยากสูงก็ต้องเขย่งอยู่ พี่มณีทำยังไงก็คือพี่มณีทำงานส่งยาคู เลิกงานห้าโมงเย็นนะคะ หรือทุ่มหนึ่งสองทุ่มแล้วแต่ว่าจะไปดักลูกค้าตรงไหน แล้วหลังเลิกงานพี่มณีสมัครเรียนออนไลน์วิธีวิธีสร้างตัวตน บนโลกออนไลน์ไม่ว่าใน TikTok เวลาไม่ว่าไม่ว่าใน Facebook พี่มณีก็ ก็เรียนรู้ ใน YouTube พี่มณีก็เรียนรู้ อยากสูงก็ต้องเขย่งณเวลานี้ จะปีหนึ่งแล้วสิบเดือนในการเรียนรู้พี่มณี พัฒนาตัวเองได้ระดับหนึ่ง นี่คือ เข้าใจคำว่าอยากสูงก็ต้องเขย่ง นอกเหนือจากขับรถเก่งในการส่งยาคูตอนนี้เริ่มทำออนไลน์ ได้มากขึ้นสร้างตัวตนใน YouTube อัดคลิปธรรมะ อัดคลิปเป็น คำคมแรงบันดาลใจได้ ทำ TikTok ได้มีผู้ติดตามพี่มีผู้ติดตามมากกว่า จะถึงหมื่นแล้วนะคะ และ Facebook พี่มณีก็ สามารถตัดต่อวิดีโอได้นี่คือสิ่งที่ อยาก สูงก็ต้องเขย่ง พี่มณีพัฒนาในการเขย่งได้ระดับหนึ่ง และก็ความขยันพี่มณีก็มีมากพอที่จะทำให้ตัวเองเขย่งให้สูงขึ้นได้ วันนี้ทุกคนก็ทำได้เหมือนกันค่ะขอให้ทุก